สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าและแม่มาลีผ้าไทยทุกท่านนะคะนี่ค่ะ วันนี้มีอันนี้มาให้นำเสนอค่ะ ชุดขาวนะคะ ใครใครที่กำลังมองหานะคะ ชุดขาวนะคะ ซื้อฝากนะคะ ซื้อฝากคุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะ แนะนำเลยนะจ๊ะตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายเข็นทอมือค่ะผ้าฝ้ายเข็นทอมือเนื้อนุ่มนะคะ ที่สำคัญคือใส่สบายมากไม่ร้อนด้วยนะคะ ดีไซน์แบบใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นคอจีนนะคะ คอจีน วี อย่างนี้นะคะ คอจีน วี เก๋ๆแบบนี้นะคะ ใส่บ่อยนะคะ ใส่ได้บ่อยใส่ไม่มีเบื่อนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดขาวนะคะ ชุดขาวของเรานะคะ ผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะ แนะนำก่อนนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะอ่ะ มาดูเรื่องผ้าฝ้ายกันต่อจ้ะ ตัวนี้มันเป็นผ้าฝ้ายจริง ๆนะคะ เห็นไหม พี่ๆเห็นเม็ดฝ้ายไหมเนี่ย อันนี้คือเม็ดฝ้ายนะคะ เม็ดฝ้ายแท้ๆเลยนะ ไปดูใน YouTube ก็ได้ค่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับการปลูกฝ้ายนะคะ การเก็บฝ้ายเนี่ยคือเมล็ดฝ้ายแท้ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นฝ้ายจากธรรมชาติจริง ๆนะคะ สีจากธรรมชาติจริง ๆนะคะ ความขาวเนี่ยมันอาจจะมีแบบว่าแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่เวลาเราตัดชุดอย่างเงี้ยค่ะ นุ่มจะนุ่มจะใช้ผ้าม้วนเดียวกัน เพื่อที่จะให้เสื้อกับผ้าถุงเนี่ยเป็นเซตเป็นสีเดียวกันนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลเนาะ แต่ในเรื่องความขาวของของผ้าแต่ละรอบเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันด้วยด้วยอ่าฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็เป็น ยิ่งยิ่งแต่ละฤดูเนี่ยฝ้ายฝ้ายที่ให้สีออกมาเนี่ยจะแตกต่างนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบว่าออกนวลๆขาวนึกว่าใส่แล้วสวยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือใส่สบายนะคะใบใส่สบายไม่ร้อนนะคะ ซื้อใส่ซื้อฝากนะคะ ซื้อเป็นชุดขาวนะคะ เตรียมไว้นะคะสำหรับแบบว่าเราไปร่วมงานบุญนะคะ งานบุญงานบวชนะคะ งานพิธีต่างๆนะคะเนี่ยงานพิธีสำคัญสำคัญนะคะ ของประเทศเราเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เราไปร่วมใส่นะคะ เดี๋ยวก็จะมีงานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะอะไรนะเข้าพรรษาใช่ไหมเดี๋ยวก็เข้าพรรษาออกพรรษาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญคือนะคะ ถ้านะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าของเรานะคะ ลูกค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ นุ่มแถมให้เลยนะ ทั้งชุดเลยนะคะ มาตัดนะคะ สั่งตัดนะคะ แอดไลน์มานะคะ M A L I ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาก่อนนะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ถ้าตัดทั้งชุดแบบนี้นะคะ ตัดทั้งชุดแบบนี้นะคะ ราคานะคะ ราคาชุดละนะคะ ราคาชุดละนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นุ่มจะแถม แถมสบายผ้าเบี่ยงให้ฟรีอีกหนึ่งผืนนะคะ พี่จ๋า นี่จ้ะ นี่จ้ะ ทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งชุดเลยนะ มีผ้าถุงด้วยนะคะ ผ้าถุงสำเร็จแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แจ้งเอวนะคะ เอวสะโพกนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ความยาวผ้าถุงแจ้งมาไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ อก อกเสื้อเนี่ยอยู่ที่อกสี่สิบ สี่สิบสี่นะคะ สี่สิบสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ อกสี่สิบสี่นะคะ อกสี่สิบสี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ คุณพี่นะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่ลูกค้านะคะ จากจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ อกสี่สิบสี่นะคะ อกสี่สิบสี่นะคะ นี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอวนะคะ ที่เราใช้ทำผ้าถุงนะคะ ตัวนี้นะคะ เอวอยู่ที่ เอวนะคะ เทียบเนาะ สี่สิบ สี่สิบ เอวนะคะสี่สิบ เอวสี่สิบนิ้วเราก็ทำได้นะคะเอวสี่สิบนี่สะโพกไล่ลงมาสี่สิบสามแล้วก็อยู่ที่สี่สิบสี่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะวัดแค่จุดนี้เองค่ะเอวสะโพกเล็กแล้วก็สะโพกสะโพกสะสะเนี่ยสะโพกสะโพกที่กว้างที่สุดนะคะนี่ค่ะ จะไล่ละ step ออกมานะคะสี่สิบ สี่สิบสามแล้วก็สี่สิบสี่ค่ะความยาวสามสิบสามนิ้วค่ะแจ้งได้เลยนะคะความยาวอยากได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นแบบป้ายสำเร็จแบบนี้นะคะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นี่ค่ะชุดละนะคะราคาชุดละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะไม่บวกเพิ่มนะคะไซส์ใหญ่ไม่บวกเพิ่มนะคะปกติชุดนี้ สามพันเก้าร้อย นะคะอันนี้เรานุ่มให้ราคาพิเศษเลยนะคะและที่สำคัญคืออะไรนุ่มจะแถมสบาย สบายที่เป็นเซตเป็นชุดเดียวกับอันนี้เลยนะเนี่ยค่ะนุ่มจะแถมให้ฟรีนะคะหนึ่งผืนนะคะพี่พี่จ๋ายังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะขอขอบพระคุณพี่ๆมากเลยนะคะที่มาได้ตัดชุดขาวนะคะให้ร่วมได้ใส่เนาะไปใส่ออกงานใส่ทำบุญนะคะพี่จ๋าเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะจะใส่ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะของของคุณผู้ชายเราก็ทำเป็นคอจีนนะคะคอจีนแล้วก็เลือกได้นะคะว่าจะเป็นแขนสั้นหรือแขนยาวนะคะแจ้งอกมาได้เลยนะแจ้งไซส์เสื้อมาได้เลยนะคะแจ้งไซส์เสื้อปกติที่เคยใส่มาได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่มจะดูแล้วก็จะชี้แจงเนาะจะชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมนะคะยังไงก็อย่าลืม add ไลน์นะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหกนะคะ โอเคเดี๋ยวนุ่มขออนุญาต ขออนุญาตโทรหาคุณพี่ก่อนเนาะ จะได้บอกให้มารับเสื้อนะคะก็จะได้ใส่นะใส่ร่วมงานบุญนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ เราอยู่แบบมีความสุขทุกวันทุกวันนะคะถ้ามีเรื่องเครียดๆอะไรเข้ามาก็เปิด YouTube นะเปิด YouTube นะคะดูตลกนะคะหรือว่า กด search มาที่แม่มะลิผ้าไทยนะแต่ยังไงก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกแบบสิ่งดีๆโปรโมชั่นใหม่ๆพิเศษพิเศษนะคะเนาะจากจากจากนุ่มนะคะจากนุ่มที่แบบว่าเอออยากส่งต่อถึงกันเนาะยังไงยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้นุ่มด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆมากนะคะสวัสดีค่ะ